จริงๆที่พักเรามีบาร์บีคิวร้อนมากน้ำอุ่นมากแต่ว่าเราไม่มีเวลาลงไปแช่นะคะทุกคนจริงๆควันขึ้นเลยน้ำอุ่นมาก
Route ที่เราจะไปกันวันนี้นะคะ จะเรียกว่า The Golden Circle นะคะ which is one of the Iceland most popular sightseeing routes นะคะทุกคน ซึ่งมันจะขับประมาณ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะคะ จากเรคยาวิกไปที่ Southern Uplands and back นะคะ ก็คือปกติเนี่ยมันจะ include สาม ที่หลักๆ ที่คนจะต้องไปเช็คอินกันนะคะ ก็จะมี Thingvellir National Park มี Geysir นะคะ แล้วก็ Gullfoss หรือว่า Golden Falls แต่ว่าบ้านเอิญอาจจะไม่ได้ขับตาม route นี้เป๊ะๆนะคะ แล้วก็จะมีแวะแบบที่อื่นด้วยที่เอิญรู้สึกว่าเออมันสวยแล้วก็น่าแวะนะทุกคน โดยที่แรกนะคะเราจะไปกันที่ Thingvellir National Park ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะขับต่อกันไปที่ Bruarfoss นะคะ แล้วสุดท้ายก็จะไปที่ Geysir แล้วอันสุดท้ายที่เราจะไปกันก็น่าจะเป็น Gullfoss นะคะ หรือว่า Golden Falls นั่นเอง อันนี้เอิญขออนุญาตพากย์ทับนะคะทุกคนเนื่องจากลมแรงมาก แล้วก็คือเสียงเข้ากล้องเข้ากล้องอะไรแบบ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็คือเอิญจะบอกว่าระหว่างทางที่เราขับรถอยู่เนี่ย เอิญก็แบบเขาจอดมุงดูอะไรกัน คือมันมีคนจอดรถข้างทางนะคะป๊าป๊าก็เลยถามเอิญว่าแบบเนี่ยอยากลงแบบจอดแล้วลงไปดูไหมว่ามันมีอะไร เอิญก็เลยแบบอะลงมาดูก็ได้ แล้วก็แบบได้วิวแบบอย่างนี้กลับมานะคะทุกคน คือต้องบอกก่อนเลยว่าระหว่างทางที่ขับรถมา เอิญไม่คาดหวังว่าเราจะเห็นอะไรเลย เพราะว่าอากาศมันไม่ดีมากๆ คืออากาศเปลี่ยนทุกแบบ สิบห้า นาที เดี๋ยวหมอก เดี๋ยวฝน เดี๋ยวอะไรเงี้ย นี่คือแบบฝนหยุดตกแล้วนะคะ เอิญเลยมีโอกาสได้แบบลงมาดูวิวสวยๆแบบนี้ทุกคน คือมันแบบมันสวยมาก มันสวยมากจริงๆ อืม ทุกคนเชื่อไหมว่าจนถึงตอนนี้เอิญยังไม่รู้เลยนะคะว่าไอจุดที่เขาจะจอดกันแล้วก็จุดเนี้ยที่เอิญลงไปดูเนี่ยมันมีชื่อเรียกหรือว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ ถ้าใครเคยไป Iceland แล้วผ่านจุดนี้เนี่ยช่วยบอกเอิญในคอมเมนต์หน่อยนะ คือเอิญอยากรู้จริงๆว่าเออตรงเนี้ยมันเรียกว่าอะไร
อีกอย่างหนึ่งที่ highly recommend คือถ้าเจอจุดแวะพักรถก็คือจอดแล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ห้องน้ำที่นี่ก็คืออยู่จะต้องเสียเงิน ถ้าเกิดว่าจุดพักรถแล้วเราแบบจะซื้อน้ำอยู่แล้วซื้อของกินอยู่แล้วก็คือก็คือเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยไปเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ปวดอืม
มาถึงแล้วนะคะสำหรับ Thingvellir National Park อุทยานมรดกโลกที่สำคัญของ Iceland จุดที่แผ่นเปลือกโลกอเมริกาเหนือและยูเรเซียแยกออกจากกัน รวมถึงยังเป็นที่ตั้งของรัฐสภาแห่งแรกของ Iceland อีกด้วย มาถึงเราก็มาเช็ค map กันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างมาก แล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเริ่มจุดไหนไปเดินยังไงนะคะ ก็เลยมาเช็คแผนที่กันก่อนตัดสินใจว่าเราจะไปจุดไหน
ตะกี้เพิ่งฝนตกแล้วก็ แดดออกแล้ว แบบงงๆ ตะกี้เอิญคิดว่าเอิญจะกางกล้องออกมาไม่ได้แล้วขนาดมี ไอ้ผ้าร่มคลุมเพราะว่ามันเปียกมาก เฮ้ยแต่ว่าฝนหยุดแล้ว ดีใจ
จริงๆ จุดจอดรถมีให้เลือกหลายจุดมากเลยนะคะ แต่ว่าเอิญถามเจ้าหน้าที่ที่ Visitor Center นะคะ เขาบอกว่าถ้าเราอยากเห็นวิวจากมุมที่สูงที่สุดเนี่ย ให้ไปจอดรถที่ พี หนึ่ง นะคะทุกคนก็คือพอเราจอดที่ พี หนึ่ง เนี่ย นี่คือจุดที่เราเดินเข้ามานะคะ คือเราจะเห็นทุกอย่างรอยแยกอะไรอย่างเงี้ย จากมุมที่สูงที่สุด แล้วก็ถ้าเราอยากเดินไปจุดอื่นๆใน National Park นะคะ ก็ค่อยๆเดินตามสัญลักษณ์ที่เขามีไปนะคะ ทุกคนก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นก็จะมีตามนี้เลยให้เราเลือกว่าเราอยากเดินไปดูจุดไหนนะคะ โดยจุดที่คนนิยมไปก็จะมีซิลฟรากับเอ็กซ์ราฟอชนะคะทุกคน ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีธรรมชาติอย่างอื่นให้เราดูกันด้วยนะคะ เรียกว่าไม่เบื่อกันเลยทีเดียว เอิญเดินไปเนี่ยก็จะเห็นธารน้ำนะคะ เห็นต้นไม้เห็นรอยแยกต่างๆ
ทุกคนดู สดชื่นมาก สดชื่นมากทุกคนยืนตรงนี้คือเอิญเดินมาไกลมากแล้วพอแบบเอิญใส่เสื้อผ้าหนาใช่ปะคือเอิญร้อนนะคะทุกคนตอนนี้คือเอิญแบบร้อนมากเพราะเอิญใส่เสื้อหลายชั้นมาก แล้วก็พอแบบพอยืนใกล้ๆน้ำก็คือแบบสดชื่นมากจริงๆอืมอันนี้คือจุดจอดรถ พี สอง นะคะ ถ้าใครมาทุกคนคือเอิญอะจอด พี หนึ่ง ใช่ปะแล้วเอิญก็เดินมาตามทางนั้น เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เจ้าหน้าที่ recommend นะคะ เนื่องจากเราอยากไปน้ำตกอะทุกคนมันอีกประมาณ หกร้อยสิบ เมตรนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเดินจากจุด พี สอง ไปอีก หกร้อยสิบ เมตรนะ เอิญถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ ก็คือข้อดีของจุดจอดรถ พี หนึ่ง อะมันคือการที่เราจะได้เห็นพาโนรามาวิวเพราะว่าจุดจอดรถ พี หนึ่ง อะมันอยู่คือจุดที่สูงที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแบบว่าเดินจากจุด พี หนึ่ง อะเราก็จะเห็นทุกอย่างจากด้านบนนะคะ ทุกคนมันก็จะได้เห็นหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบทางลาบแล้วเพราะว่าตอนนี้เอิญอยู่จุด พี สอง นะคะ มันก็จะเป็นแบบเหมือนลงมาแล้วไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงแล้ว เราก็จะเห็นทุกอย่างเป็นแบบแนวราบมากกว่า แต่ว่าตะกี้ที่ทุกคนเดินไปกับเอิญอะ พี หนึ่ง ใช่ปะมันจะเป็นเหมือนเราอยู่ที่สูงแล้วเรามองลงมา เราก็จะเห็นแบบพื้นเห็น เห็นธารน้ำเห็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเห็นในจุดที่เอิญว่า มันสวยแล้วมันก็กว้างกว่า อย่างตอนนี้เอิญก็เดินอยู่เหมือนด้านล่างแล้วนะคะทุกคน เรามาถึงน้ำตกแล้ว เย้ ออกมาแล้วเพราะว่าร้อนนะคะตอนนี้นี่น้ำตกข้างหลังเอิญ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้รูปแล้วได้วิดีโอแล้วสวยมาก แล้วก็เย็นสดชื่นด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะเอิญ พอใกล้น้ำแล้วเอิญแบบ happy มันเย็น ทุกคน เดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกไปที่ลานจอดรถเดิมนะคะของเราซึ่งก็จะต้องย้อนกลับไปอีกเป็นกิโลทุกคนแล้วก็ขับไปอีกจุดหนึ่งนะคะที่เรา plan ไว้ ว่าวันนี้เราจะไปกันอืม ถึงแล้ว second destination ของเรา น้ำตก อันนี้เปียกจริง เปียกจริงๆ แล้วก็ฝนตกด้วย แล้วก็
Questa è vero? Ora. Brunafossi, sì. Com'era la parte? Aspetta. Z, N. Adesso devo fare un attimo. Deve essere.
แต่เอิญว่าเอิญได้ยินเสียงแล้วอะ ได้ยินเสียงกันไหม เอิญได้ยินเสียงแล้ว แต่ว่าเอิญไม่รู้ เอิญยังไม่เห็นเลยว่า มันอยู่ตรงไหนนะคะ เอาจริงๆ เห็นแล้วทุกคนนี่ เดินลงไปข้างล่าง
คุณนกจะขอด้วยอ่ะ
ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่กีเซอร์ ใช่ ซึ่งคือบ่อน้ำพุร้อน ความคิดที่ว่าเข้ามาในหัวก็คือมาบอกว่าน่าซื้อไข่มาต้ม กินก็มาทันแรง
แรงมาก
กลิ่นกำมะถันค่อนข้างแรง นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปในจุดที่ บ่อน้ำมันกำลังจะแบบ พุ่งขึ้นมานะคะทุกคน แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีบ่อแบบจิ๋วๆอะตามข้างทางที่แบบเราสามารถเห็นได้ก่อนที่จะไปถึงบ่อหลัก อย่างอันนี้เป็นต้น ทุกคนนี่คือบ่อจิ๋ว เดี๋ยวไปดูกัน เอิญว่าไม่ค่อยมีคนถ่ายทางเข้าไปเท่าไหร่ เอิญรู้สึกเหมือนแบบมีแต่คนถ่ายแบบตอนที่ยืนอยู่ตรงหน้าบ่อน้ำร้อนเลย
เฮ้อ Location สุดท้ายของวัน Gullfoss ซึ่งเอิญไม่รู้เอิญอ่านออกเสียงถูกไหมเดี๋ยวเอิญจะแปะ Google Translate แล้วก็แปะว่ามันอ่านยังไงไว้
Gullfoss.
ตอนนี้เรากำลังอยู่ตรงที่จอดรถ แล้วก็กำลังจะเดินเข้าไปตรงบริเวณนั้นนะคะทุกคน อืม nice โอ้ เดินไปไกลเหมือนกันนะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ดู map ดู map ก่อนดู map
ดู map ก่อน
น่าจะน่าจะไกลเอาเรื่อง
map
มันห้าเจ็ดนาทีห้าสองนาทีประมาณนี้หมดเลยเนาะ
เออก็อยู่ที่ว่า
แปลว่ามันก็ไม่ได้ไกลมากนะเอิญว่า
เออก็อยู่ที่ว่าจะเดินไปเส้นไหน
อืม อันนี้มุมจากด้านบนนะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะอาจจะเดินลงไปด้านล่างตรงเส้นนู้นเพื่อที่จะได้เข้าใกล้น้ำตกมากขึ้นนะคะ อันนี้เดินลงมาอีกขั้นบันไดหนึ่งทุกคน มันก็จะใกล้น้ำตกเข้าไปอีก ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจริงๆมันมีจุดที่มันใกล้เข้าไปอีก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปในจุดที่ใกล้น้ำตกที่สุด ซึ่งมันชันมาก และนี่คือที่พักของเราคืนนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วเจ้าของเนี่ยบอกเลยว่าถ้าท้องฟ้าเปิดนะคะ ก็อาจจะเห็นแสงเหนือจากตรงนี้ได้เลย อืม ดูวิวสิ วิวสวยมาก แล้วก็ข้างหลังคือบ้านที่เราพักกันคืนนี้นะคะทุกคน จึ๊บ อือหือ ก็เอิญจะอยู่ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะขับไปที่อื่นอีก แล้วเราก็จะไปพักอีกที่หนึ่งนะคะ ก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนที่พักแทบจะทุกคืนเลยนะ มีที่พักที่หนึ่งที่เราน่าจะแบบนอนสองคืนนะคะทุกคน ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นที่พักที่ค่อนข้างไม่ซ้ำกันเลยในทริปนี้ อืม
ไม่รู้ว่าท้องฟ้าจะเปิดไหม แต่ว่าเอิญว่าวิวแบบนี้ก็คือ happy ละ <laughs>